สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเซิร์ฟนะครับ Public ให้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวที่เราสามารถเอาไว้ใช้ทำภารกิจไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ส่งรถ ส่งกล่อง หรือว่าบังเกอร์นะครับ การส่งของต่างๆ ซึ่งการทำเซิร์ฟให้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ที่มีแค่เพียงเราคนเดียวเนี่ย จะปลอดภัยต่อการส่งของของเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากของที่เราสะสมมานะครับ มีมูลค่าหลายล้าน หรือว่าหลายแสนก็ตามเนี่ย ถ้าเราต้องส่งของนะครับในเซิร์ฟที่มีผู้เล่นคนอื่นอยู่เยอะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าแต่ละคนนะครับจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี จะเป็นโปรหรือเป็นแฮกเกอร์ที่เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่านะครับ การที่เขาจะเข้ามาป่วนเราต่อเวลาส่งของในธุรกิจของเราเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราจะต้องเสียของที่เราอุตส่าห์สะสมมาตั้งหลายชั่วโมงนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ วิธีการนะครับในการทำเซิร์ฟให้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ โดยการที่เราจะเตะผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ออกจากเซิร์ฟให้เหลือเพียงแค่เราคนเดียวนะครับ ทำได้วิธีการดังนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับผมกดกดที่คีย์บอร์ดนะครับผมกดปุ่ม Alt นะครับ Control แล้วก็ Delete พร้อมกันนะครับผมเพื่อเปิด Task Manager ขึ้นมานะครับผม โอเค ให้เราสังเกตนะครับที่ Performance นะครับ แล้วก็กดที่ Open Resource Monitor นะครับผม แล้วเราก็เลือกนะครับ จี ที เอ นะครับ ห้า สังเกตนะครับผม ให้เราคลิกคลิกขวานะครับที่ จี ที เอ ห้า นะครับ กด Suspend Process นะครับผม แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็นับนะครับ หนึ่งถึงห้า วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า ทีนี้เรากดคลิกขวาอีกทีนะครับ ที่เดิมนะครับผม แล้วก็เราเลือก Resume Process นะครับ กดอีกทีหนึ่ง โอเค ทีนี้เรากลับมาดูที่ในเกมนะครับผม สังเกตด้านซ้ายนะครับ ผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในเซิร์ฟเราเนี่ยจะถูกเตะออกไปหมดนะครับ แล้วกด Z เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะเหลือเราเพียงคนเดียวในเซิร์ฟ ซึ่งหมายความว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟส่วนตัวที่เราสามารถทำทุกๆภารกิจในเกม หรือว่าธุรกิจทุกอย่างในเกมได้ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขมาจำกัดว่าเราต้องทำในเซิร์ฟไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลองนำไปใช้กันดูได้นะครับ ช่วงแรกๆของผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ แนะนำให้ทำเพราะว่า ถ้าการที่เราส่งของพลาดหรือว่า ทรัพย์สินเสียหายไปเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งทำใหม่สะสมของกันใหม่เนี่ยค่อนข้างเสียเวลา และเสียกำลังใจนะครับหงุดหงิดเปล่าๆแนะนำนะครับเป็นวิธีที่ผมใช้ มาโดยตลอดและก็ไม่ได้เป็นการโกงเกมหรือเป็นโปรแต่อย่างใดนะครับผมเล่นมาก็เกือบ สี่ห้า ปีแล้วละครับ ก็เล่นๆหยุดหยุดพักๆนะครับก็ยังไม่โดนแบนสักทีนะครับผม ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ